เรื่องราวของละครของเรา เวลานี้เนี่ยหนังเนี่ยมันโอ้โหมันดีๆเยอะแยะมากมาย
มีเพียบเลย
หนังที่ดีๆก็หลายเรื่อง
โอ้ตอนนี้หนังทำดีๆทั้งนั้นเรื่องอะไรคะ
กำลังจะมีอยู่เรื่องหนึ่ง นั่นเอ่อ Expendable สองละ
โอ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคนที่มีพลังพิเศษ
้
มีเรื่องต่างๆ
โอ้
มันรวมพลังกันเขารวมได้
แมท
คิดว่าเราจะรวมไม่ได้เหรอ
เรา เราต้องรวมได้
เราก็รวมบ้าง เดี๋ยวดูนะของเรานี่พิเศษเยอะแยะมากมาย
อ่ะ ค่ะ ละครสามช่างเราสนับสนุนโดย
อืม
Sun Silk Co Creation ค่ะ
รวมพลโคตรคนมหากาฬเชิญ
เย้
หน่วยเหนือหน่วยเหนือมาช่วยด่วนมาช่วยด่วน มาเลยมาเลย
โยนไป เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนใครหลงเหลือชีวิตไว้บ้าง เฮ้ย เพื่อนเราขาขาดว่ะ โอ้
จับยืนเลย
เฮ้ยนี่ขาขาดเหรอ
โอ้ แกบอกน้องตะลึงนะ โอ้ตายทุกศพเลยเว้ย
นี่คือชายชาติทหาร ยอมพลีชีพ เราขอยืนสดุดีไว้อาลัยกับชายชาติทหาร สามชั่วโมง
โอ้
เอา ธงของหน่วยเรามา หน่วยพิฆาตพุโพลพุโพลโยธิน
อับดูดิ
เอ้ย
รู้ทุกอย่าง
รู้ทุกอย่าง
ถามอะไรรู้หมด
รู้หมด
หญิงรู้
เนี่ย มันจำเป็นต้องเล่นตลกไหมฮะ เก่งยศอะไรเนี่ย
ผมจ่าครับ
จะเอาผมขอโทษครับผม ผมขอโทษครับ
แกยศอะไรเนี่ย
ผมพลทหาร
คุณผ้าและสดุดีให้เขา
ได้ ต่อไป
มันมันจะเออ
ต่อไปเป็นเสียงเพลงเพื่อ ปลุกขวัญ
ปลุกขวัญ
เสียง แมงวี บินมา ต่อหมู ลองฟังดู เสียงดัง วีวิว อยู่ในป่า มียุงบินมาตอมหู ลองฟังดู เสียงดัง อุ้ยอุ้ย
เหลือเราสองคนเนี่ยภารกิจเราจบแล้วแยกย้ายไปเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวสิ เราต้องบอกกับท่านผู้พันก่อน ท่านนายพัน มาคุยกับเราหน่อยดิท่านนายพัน ท่านนายพัน ไปเผาป่ามาเลย
เราเอง สหาย Expendable ทุกท่านภาพที่ท่านสองท่านได้เห็นนี้ เป็นภาพสามมิติ เสมือนจริง เหมือนได้คุยกันหน้าต่อหน้าตัวต่อตัว
เออ
ขอบคุณมากสำหรับภารกิจ
ผมว่าท่านลงมาคุยข้างล่างดีกว่า
เออ
เดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อนปิด อากาศมันแยกตัวไง
มันก็เรียบร้อยแล้วมองไม่เห็นชัดไม่ชัดแล้ว
เออใช่ใช่เดี๋ยวให้คุยอย่างนี้
ก่อนอื่น ละแวกนี้เนี่ยมีสัญญาณเรดาร์เพื่อจับเสียงให้หมดเพราะฉะนั้นพวกเราจะต้องปลอมโดยเฉพาะการพรางตัวแล้วก็พรางเสียงเราจะต้องอมเม็ดอม เอสโครเพทูพิว ลองดู
โอ้ว่าไงพวกเรา ผมอยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยสำเร็จแน่
มันเหมือนคนไม่มีเพดานน่ะ
เจ็บคอไหม
เอางี้ละ เดี๋ยวผมจะมามาเพิ่มให้เรา แล้วเราจะต้องทำถูกต้องตามภาพฮะ
เริ่มไม่รู้เรื่องแล้วล่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย
คุณสองคนน่ะถือว่าทำภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงไปแล้วดี
ครับผม
ผมขอขอบคุณมาก
โอ้ไม่เป็นไรครับผม
ผมระดาผมว่าคือพัดพัดเบิล
มัน
แนะนำอะไรนะ
นี่ไอตอนท้ายจะไม่รู้เรื่องเลย
ผมระดาหัวหน้าทีมเอ็กเพเดเบิล
อ๋อหัวหน้าหัวหน้าเอ็กซ์เพรเบิล
Expendable
พวกคุณอยู่ดูของพวกผม
อือ
พวกคุณรู้ว่าผมผม
เอ่อ ท่านครับไอ้ ปุ่มปรับเสียงแหลมไหนฮะ
เปิดปุ่มตัว
โอ้นี่นี่คือระบบการเปลี่ยนเสียง
ถูกต้อง พวกคุณต้องเปิดเสียงเหมือนกันถ้าไม่เปิดเสียงเนี่ยข้าศึกมันไม่ต้องต้องไม่จะทำได้เลย
โอ้
รู้รู้เป็นแค่หัวม้วนน่ะ
ถ้าไม่เปลี่ยนเสียงข้าศึกก็จับเราได้แน่นอน
อ๋อ
คุณเก่งมาก
โอ้ถูกอะฮะ
เก่งถูกด้วยอ๋อ คนละหนึ่งเมตรให้เดินพอนะสองเมตรเปลือง
ครับผม โอ้มันมีมีมีบอก S A
One
Y A
all
N
อ๋อเสียงสายัน
ก่อนอื่นนั้น ที่หน่วยเรา จะไปรบ ไปออกทำศึกสงคราม บ่อยครั้ง ที่ลูกน้องได้ตกต้องเสียชีวิต แล้วแต่จะกราบขอบพระคุณ และเม็ดนี้เล่า
กินด้วยเหรอ
ใช้เสียงอะไร
อาจารย์ดาวบ้านดอน
โอ้
ต้องมีด้วยเหรอ
เมลูกทุ่งเหมือนเราลูกทุ่ง
โอ้โห
เอ๊ะ
อ๋อเป็นไงเสียงดีไหม
เอ๊ะ เอ๊ะอืมอ่า
อันนี้เป็นการตั้งคีย์ก่อน
เอ๊ะ
เอาละ
เอาละคงจะสำเร็จแน่
เอาละพวกเรา
ต้องรวมตัว
และตอนนี้ ก็ไม่มีใครสามารถจะสู้พวกเราได้แล้ว
นี่ก็แสดงว่าเป็นภารกิจครั้งใหม่
และภารกิจนี้ที่เราจะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับท่าน
ว่า
อ่ะ
ผมใคร่ขอให้คุณเปลี่ยนเสียงใหม่ดีกว่า
มีมีอะไรอ่ะ
เสียงนี้ดีแล้ว โอเคนะ
และแบบนี้นะข้าศึกที่จะมาจับพวกเราเนี่ยจับไม่ได้เลย
อืม
แล้วก็ไม่มีเปิดผลให้ทู่ได้
จ๋า
โอ้ ผมใคร่ขอให้ท่านกินเม็ดใหม่ดีกว่า
เอางี้ เราจะพูดถึงเรื่องธุรกิจแล้วก็ภารกิจวันนี้ด้วย
และอีกกี่ชั่วโมงเสียงมันจะเปลี่ยนมาเหมือนเดิมนี้
จนกว่า ตะวันจะตกดิน
โอ้ยตายแล้วทั้งวันทั้งคืน
เดี๋ยวผมจะมีอีกหนึ่งภารกิจให้พวกเราได้ทำกัน จะมีอีกหนึ่งคนที่เข้ามาทำภารกิจนี้
ตายแล้วนี่พวกไหนเนี่ย
เราสองคนจะไม่ยอมรับร่วมมือกับหน่วยไหน
เฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ในฐานะที่เราร่วมงานกันแล้ว
เอาเสียง
คน
เอาเสียงขึ้น
คนอื่นจะทำงานร่วมเราย่อมไม่ได้
ไม่ได้เราร่วมงานเราก้าวเข้าไปแล้ว
แต่ผู้พันบอกว่าให้เราสองคนร่วมกับคนอื่นน่ะ
ก็นั่นไงก็คือตกลงร่วมงานกับเขา
ให้คนอื่นอะ
โอ้ย
ยอม ไม่ครับ ผมไม่ร่วมแกร่วมไหม
ไม่ร่วม
อีกทีนึง
ไม่ร่วม
เสียงสูงสูง
ก่อนที่ตัดสินใจลงไปนะผมอยากให้ดูเขาก่อนเพราะเขามีความสามารถมากเอาละตอนนี้คงจะมาแล้ว
บิ๊กแบ็ค โอ้น้ำจะท่วมอีกแล้วเนี่ย
Who are you?
อ่าเขามาจากต่างประเทศเป็นลูกครึ่ง
โอ้หน้าตาลูกลูกหนา
โคชาฟุชิดะ
โอสราบ
มาชุดจะทำควจิดะ
โอ้โห
มัน
Get out.
โอ้
Get out.
มันเริ่มออกเวียดนามเมื่อกี้เนี่ยฮะ ทหารไหนว่าหน้าตาอย่างข้อข้อข้อศอกหมา
เขาบอกว่า ภารกิจนี้ไม่จำเป็นต้องมีคุณสองคนก็ได้อ๋อ
我希望快啊，กูเสีย ฟัก The dog ฟัดคอศอกหมา
เขาบอกไปว่าเขาเป็นข้อศอกหมาเขาไม่ชอบมากเลยเขารู้เขาฟังรู้
Really bad.
เร็วมาก ผมอยากคุณร่วมงานกับเรา
ไอ้ร่วมงานไม่ใช่ปัญหาหรอก ปัญหาคือสองคนนี้มันใช่มืออาชีพหรือเปล่า
ไม่น่าไว้วางใจเลย
บอกเขาสิ
หน้าตามันไม่เหมือน professional เลย
บอกสิว่าเราใช่นักรบป่ะ
ใช่
เออได้ก็เอาใหญ่นะ ไอ้นี่เล่นไม่ห่วงเพื่อนด้วย ขยี้ใหญ่เลย เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวกูมาแป๊บเดียว งานอย่างนี้นะสองคนผมก็เอาอยู่
ดีมากเพราะฉะนั้นคุณสองคนเนี่ยทำงานนี้เต็มที่ได้เลย
ลิ้นไก่มึงเป็นอะไรอ่ะ
คุณเพิ่งมาใหม่อาจจะไม่รู้ว่าต้องปลอมเสียงเพราะว่าไม่งั้นข้าศึกจะจับเสียงนั้นเป็นเรดาร์เป็นสิบคนนับได้นะ
ไอตอนแรกอะรู้ไอตอนหลังมันคืออะไร
คือข้าศึกอาจจะจับเสียงที่เราพูดไปได้เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเปลี่ยนด้วย
ต้องเปลี่ยนเสียงด้วยเหรอ
ถูกต้อง
เพื่อความปลอดภัย ของทุกคน คุณเลือกเอา ก็ก็แบมือดิมึงไม่หู้หู้ใช่ไหมเนี่ย มันหู้มือนี่
มันแบก็เห็นนิ้วก้อยมันอายเขาเนี่ย เห็นนิ้วก้อยมันอายเขาเนี่ย
นิ้วเป็นไรอ่ะ
พันธุกรรม นี่พันธุกรรมเป็นทั้งบ้านนี่เมียมึงตี ด้วย และมีดพาป๊อก
เป็นไง
อะไรมีพาป๊อก
ไอ้มีดฟันฟืนนะบ้านกูเรียกพาป๊อก
อ๋อเสียงมันดังป๊อก
เออป๊อกป๊อกป๊อก
อ๋อนั่นพันพันธุกรรม
เฮ้ยเมื่อกี้นี่ นายก็กินกินไปด้วยเหรอ
โอ้ทานไปแล้ว
มันยังไม่หมดฤทธิ์อีกเหรอ
เสียงเสียงใครอ่ะ
อันนี้เสียงอาจารย์ดาว่านอน
อันนี้กินไปยัง
เฮ้ยแล้วแกไม่กินวะ
กินไปแล้วแล้วกินคลายไปแล้ว
ทำไมเมื่อย
เจ็บคอ อ่ะลองดู อาจารย์ยิ่งศักดิ์นี่นะ
อะไรยิ่งศักดิ์เหรออาจารย์ยิ่งศักดิ์แกอยากกินกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ ท่านผู้ชม
เออพวกเรามาเยอะจริงๆนะท่านผู้ชม อย่างนี้ต้องเยอะจริงๆครับมันตายหมดแล้วนะท่านผู้ชม
อร่อยไหมวันนี้อันนั้นวันนี้อาหารอร่อยไหมเนี่ย
อันนี้ใส่นิดหน่อยนะหั่นหอมนิดนึงนะใส่ไปแล้วเราอร่อยอร่อยปาก จริงๆจริงๆท่านผู้ชม แก้แก้แก้ดีกว่าเจ็บคอ
นี่เสียงใครอ่ะ
แก้แก้
อ๋อแก้
อ่ะ งั้นฉันกินเลยนะ เรียกพ่อมาไหมลูกเอ้ย เอางานอย่างนี้พวกว่าเราทำสองคนก็คงจะไหว
ใช่
มีพวกนี้มาทำด้วยว่างานมันล้มเหลวหมดแล้วพวกพ่อว่า งานพวกเองเราเองทำอะไรมาก่อนพวกเอง
ก็คือทหารเป็นหน่วยรบไงประจำการอยู่ที่นี้
เจ๊งอะลูก
ครับพ่อ
เจ็บคอไหมลูก
ถามผมหรือถามพ่อ
พ่อพ่อไม่ไหวลูกเอ้ย เดี๋ยวสักพักหนึ่งพ่อก็จะไม่พูดแล้วลูก
ใช่
เดี๋ยวให้ลูกน้องลูกพ่อพูดแทนดีกว่าลูก
ตอนนี้เขาใช้เสียงอะไรอยู่
เออเอามันเม็ดหนึ่งดิเอาเดี๋ยวให้มันนึกให้มันนึกเองลูกเอ้ยได้ก็เอาไม่ได้ก็ทิ้งไปลูก
โอ้ เสียงอ่างเถิดเทิง
โอ้เพราะว่ามันง่ายไปไม่ลูกเอ้ย
ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่ายลองเลย
เออลองดูก่อนเผื่อ
อ่าแล้วแต่ลูกเอ้ยถ้าไม่หาใครออกเลยลูก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตึงตึงตึง
คายแล้วลูกคายออกแล้วลูก
ยังไม่ทันมีเรื่องเลย
โอ้
จะมีเรื่องอยู่แล้ว
ไม่มีเรื่องเลย
เชื่อพ่อลูกคนเงียบเลยเชื่อ พวกเองมีฉายงฉายาไหมพอที่ข้าจะได้ยินมั่งไหมวะ
จอดโคตรไว
ฉันสมพงษ์ โคตรหมัดหนัก
ฉัน ชลิด โคตรอึด
แก ฉายาแก
ฉายาในตัวของฉัน
ก็คือ
โคตรคนเหล็ก
เพื่ออะไรวะ
นั่นน่ะสิ
เพื่ออะไรมัน
เออเพื่องบปืนด้วย
ยิงไปอย่างนั้นแหละ
เอางี้ จับมือกัน
ฉันไม่จับมือกับแก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ฉันสองคนไม่ร่วมทีมแกแต่มีเรื่องหนึ่ง น้องสาวแก ฉันรักกัน
แกจะเอาอะไรไปเลี้ยงน้องฉันฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนสหายเราพวกเดียวกันนะสหาย
แกยิงฉัน เพื่อนฉันก็ยิงเอ้าเธอไอ้บ้า
เขาเขา
โอ้ย
เดี๋ยวก่อนหยุดก่อน ฉันตกลงแล้วว่าภารกิจที่ฉันให้ทำเนี่ย ก็คือทางฝั่งนี้ พวกแก จบแล้วกลับบ้านได้
นี่แสดงว่านายรู้กันกับมันใช่ไหมเนี่ย
จะไม่รู้กันแต่ภารกิจนี้มันใหญ่ มันคือการไปเอาชิป มันเมาอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย ชิปที่เกี่ยวกับเรื่องของการผลิตอาวุธระเบิดปรมาณูเพราะฉะนั้นแกสองคนรับหน้าที่นี้ไป
ผมจะทำให้ดีที่สุด
ดีมากระเบิด มาแล้ว
จำจูเลียได้ไหมเรา
เดี๋ยวก่อนที่จูเลีย น้องแกใส่ชุดอะไรเนี่ย
ไม่รู้มันมันรู้เรื่องอะไรก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย
เดี๋ยวเอ้าไม่ได้เราไม่ได้เล่นเรื่องโรมิโอจูเลียตเหรอ
ว่าหรือไง
คนละเรื่อง
คนละเรื่องแล้วหยิบชุดผิดใช่ไหมเนี่ย
เอ้าไอ้ก็บอกว่ามีมีเรื่องพี่พี่ชายรักน้องสาวมากไม่ให้น้องสาวแต่งงานก็เป็นเรื่องเดียวกันเหรอพี่
มันคนละเรื่อง
เอ้า
นี่มันมนต์รักดอกชะอม
ไม่รู้จะใส่มัน
ไอ้นี่ก็นึกอยากจะพูดแล้วก็พูดไป หนังบ้านป้าละครบ้านป้ามนต์รักดอกชะอม
Expendable
ความหมายคืออะไรรู้ไหม
คือ
คือ
อะไร
นั่นไง
ก็ตัก
Expendable
ความหมายคือ
เขาจะมึงพวกมึงโง่กันเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ให้น้องฉลาดหน่อย
ช้าๆนะ X ออกไปเสียงภาษาฝรั่งนะเสียงภาษาไทยคือ Expendable อะไรก็ได้
สำเนียง
ภาษาสำเนียงแต่ฝรั่ง Expendable
เอ๊ะอะไรมันแปลว่าไงความหมายคืออะไรอ่ะ
นั่นไง ก็ไม่รู้ไงถึงไม่ใฝ่ไง
แล้วพี่รู้ไหมล่ะ
อันนั้น
เปลี่ยนจากคำว่าฮันเนะเนี่ยอธิบายให้ฟังว่ามันแปลว่าอะไร
เออ
อยากรู้จริงไหม
จะได้ได้ความรู้กันด้วยเนี่ย
บอกมันไป
นั่น
อ้าว
แล้วทำไมไม่บอกพี่ทำไมบอก
บอกมันไป
คนละหำคนละหำ
คนละหำ
เป็นทีมเป็นทีมเป็นชื่อทีม
คนละหำทีมละหำคนคนละหำทีม
ชม
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชื่อเหรอ
น้องชื่อชมเหรอ
ชมชมนี่ชมนี่แฉลง
มาดิ
อ๋อนี่ชมนี่แฉลงอันนี้
ไม่รู้ตัว
พี่หนูอยากไปอยู่กับกับพี่
เป็นครั้งสุดท้ายรีบพูดแล้วก็สั่งเสียกันซะ
ยามใดที่มีสงครามอย่างเงี้ย เธอพกไว้สองเม็ด คือเวลาเธอพูดกับใครคนจะได้จับเสียงเธอไม่ได้
ถูกต้อง
พี่จะมาทำสงคราม แต่งานครั้งนี้ พี่ชายเธอขัดขวางความรักของเรา
ทำไมพี่ทำอย่างนี้คะ พี่ไม่ได้ถึงใจของจินเลยเหรอ
เราจริงจังคุณจะไม่เปลี่ยน
เราไม่เปลี่ยนเราไม่เปลี่ยน
ของวันของวัน
สั่งเสียกันซะ
เฮ้ย ฉันว่าผู้หญิงคนเดียวก็ปล่อยไปสิวะ
คนอื่นฉันปล่อยแต่คนนี้ฉันไม่ปล่อยเว้ย
มันนี่มันปล่อยยากไอ้เนี่ยมันติดใครมันติดนาน จนกว่าเมียมันจะจับได้ล่ะจนกว่าจะโดนอีกข้างนึงอ่ะ
เนี่ยนะ
พร้อมคาป๊อก เอาน้องสาวฉันคืนมา
เนี่ยอย่าให้งานใหญ่ต้องเสียเลยเพื่อนเอ้ยภารกิจของนายสองคนจบแล้ว
ครับ
ฉันว่าเราสองคนกำลังจะโดนหลอก
งานนี้มันไม่จบหรอก ฉันจะไปหาอาวุธ เฮ้ยเดี๋ยวมีคนมา แกเข้าไปแอบในถังขยะก่อน เอ้าคืออะไรอ่ะคืออะไร คืออะไรเนี่ย
แอบไง
โอ้จอดนี่ได้เหรอ
แอบแอบไว้แอบแอบ
รับจ้างซักผ้าค่ะ
ไอ้เท่งไอ้เลว
อะไร อะไรอ่ะ
โดนตรงนี้กูไม่ว่า
อ่า
มันโดนขอบ
อ๋อโดนขอบเหรอ
เออ
เออขอโทษขอโทษ
มันนี่จริงเฮ้ยมันเห็นแล้วเว้ย
เราต้องการจะมาเจอคนชื่อว่าแม็กกี้
ถ้าหากว่าเป็นพวกเรา ต้องส่งรหัส นกขุนทอง
ลองฮุก
เฮ้ย
ฉันต้องการอาวุธ
ต้องการอาวุธใช่ไหม
ใช่
หลายลูกเลยเอ็งเลือกเอาจะเอาลูก อันนี้ไม่ใช่
อ๋อมันก็
ไม่ใช่ระเบิด
ในหนังเห็นบอกว่ามีตัวหนึ่งก็ต้องมีชั้นหนึ่ง
อ๋อมีมีอีกชั้นหนึ่งเอ้ยถ้ายังไม่พอใจเดี๋ยวฉันมีให้เลือก
โอ้ อืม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  เอ๊ะ อ่า
โอ้โห
เรียบร้อย
เอ็งนี่เจ๋งจริงๆเลย
ทำไมอ่ะ
โอ้ไอ้โง่
โง่รีโมททีวี
ดูสิเนี่ย
อาวุธต้องเยอะแยะเอาอาวุธสิ
แล้วมึงอ่ะ
ถ้าเปิด
มีดสั้น
โอ้ยเยอะแยะป่ะ เฮ้ย
เอาเยอะ
ไม่ต้องไปไหน เดี๋ยวต้องไปหาอีก อยู่เฉย
หนูอยากมีผัว
โรเบิร์ต พามาร่วมอย่าเสียงานนะยิงมันทิ้งไปแล้วล่ะ
ไม่ได้หรอก ถ้ามันอยู่นั่นเนี่ยเดี๋ยวมันก็ติดต่อกันอีก จ่าบอย
ครับ
ปิดปากน้องข้าทีที่
โอ้ย
เอาละ
ว่า
ทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว
พร้อมนะ
กำลังก็พร้อม
ระวังแค่อย่างเดียว
พร้อมลุย
ไอ้สองคนนั่นมันต้องกลับมาแน่ๆ
มันคงไม่มีปัญญามาหรอกทุกคนประจำที่
เราโดนบุกแล้ว เฮ้ยเร็ว หาที่กำบัง หาที่กำบัง หาที่กำบัง
กูโยนไปฝั่งนู้นทำไมอ่ะ
มันพังแล้ว
โอ้ยน่ากลัวจังเลยเฮ้ย
เฮ้ยยิงไปเลยยิงเรา
ตามไป ตามไป
อ้าวโอ้ตายง่ายจังเว้ย
โหขนาดนั้นยังตามมายิงอีกเนาะ
โอ้ยไม่มีเมตตาเลยเนี่ย
เฮ้ยเราว่าสู้กันแบบลูกผู้ชายดีกว่า
เอ้ย
ตัวต่อตัว
เฮ้ย
เฮ้ยพวกเราถอย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย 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 อย่างนี้แกต้องเจอผู้กองฉันผู้กอง เฮ้ย
โอ้มันมันต่อยกระสอบทะลุเลยอ่ะ สู้ให้มันไหวอ่ะ
วิ่ง
กระดาษ
วิ่งหาจุกตูดเลย
โอ้มันแค้นในนักหนาไอ้เนี่ย
ยอมแพ้เถอะพี่
สองน้องสาวเอาขึ้นมา
เขารักกันชอบกันแกที่ชอบกีดขวางความรักของคนนะเอ้ฉันว่าจะถอยไปดีกว่าเพราะ
จริงๆแล้วสงครามมันจะสงบได้ถ้าหากเรารู้จักคำว่ารักเท่านั้นเอง
ใช่แล้ว
เราก็ร่วมมือกันแค่นั้นเอง
เอาไงดีผู้กอง
ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีถ้าคุณรู้จักคำว่าสามัคคี โลกเราจะได้อยู่อย่างสันติสุข
ใช่
เอาไงดี
แกก็มีฝีมือไอ้นั่นก็เก่งไอ้นั่นก็มีฝีมือไอ้นี่ก็เก่งก็ร่วมมือกันสิ
ถูกต้อง
ฮะ
งั้นนิวเคลียร์เราล้มเลิก
ล้มเลิกหรือไปทำทำไมรู้เปล่าหน้าตาเราเนี่ยโดนอะไร
นิวเคลียร์
โดนสารนิวเคลียร์
ใช่ไหม
กัมมันตภาพรังสี
เออรู้เปล่า
โดนจะไม่เป็นสภาพเลย
เอาแล้ว
ท
มึงไม่ดูดิ ครอบครัวมึงหน้าตาอย่างนี้ทุกคนเลยเนี่ย เนี่ยพอโดนไอ้ไอ้สารไอ้กำลังรังสีเลยเนี่ยต้องระวังไว้รู้ป่ะไม่เอา
งั้นเอางี้แล้วกันสหายไหนๆเราก็รู้จักมานานร่วมศึกเหนือใต้มาตลอดเพราะฉะนั้น ร่วมมือกัน
นะ
เป็นทีมเดียวกัน Expendable
Expendable
พร้อมแล้ว Expendable
จบกันไปแล้ว
ก็สนุกสนานกันไปทุกอาทิตย์อย่างนี้แหละนะครับไปต่อเลย
ไปต่อ